ยูฟ่าสั่งสอบสวนเดมิรัลกองหลังตุรกี หลังทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมต่อออสเตรีย ในเกมเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ ที่ตุรกีชนะออสเตรียไป สองต่อหนึ่ง และฮีโร่ของพวกเขาเมื่อคืนก็ได้แก่เมริห์เดมิรัลกองหลังทีมชาติตุรกีวัย ยี่สิบหก ปี ที่ช่วยซัด สอง ประตูพาทีมชาติตุรกีเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ แต่ก็มีดราม่านะคะ เมื่อยูฟ่าสั่งสอบสวนเขา เนื่องจากแสดงท่าชูมือแบบชาตินิยมสุดโต่งเป็นสัญลักษณ์ของหมาป่านะคะ จากที่ทุกคนได้เห็นในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ฉลองประตูที่สองของเขานะคะ ด้วยการแสดงความเคารพท่าหมาป่า ซึ่งเป็นท่าทางที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มหัวรุนแรงขวาจัดหรือ Grey Wolf ที่เชื่อมโยงกับพรรคขบวนการชาตินิยม เอ็ม เอช พี ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลของตุรกี ซึ่งสัญลักษณ์สุนัขหมาป่านี้นะคะ ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีลักษณะเป็นองค์กรแบบทหาร ใช้หลักศาสนาอิสลามเป็นหลักปฏิบัติ ต้องการรวบรวมกลุ่มชาวเติร์กทั่วโลกเข้าเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งการแสดงท่าทางดังกล่าวนะคะ ไม่ผิดกฎหมายในเยอรมันประเทศเจ้าภาพในปีนี้ แต่ผิดกฎหมายในออสเตรีย นอกจากนี้ยังถูกแบนในฝรั่งเศสอีกด้วย ด้านคุณแนนซี่ ฟาเซอร์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของเยอรมัน ก็ได้กล่าวนะคะว่าสัญลักษณ์ของกลุ่มหัวรุนแรงขวาจัดของตุรกีนี้ ไม่ควรอยู่ในสนามกีฬาของเรา ยูโรไม่ควรนำมาใช้เพื่อส่งเสริมการเหยียดเชื้อชาติ เราคาดหวังให้ยูฟ่าดำเนินการสอบสวนและพิจารณาคว่ำบาตร และการกระทำนี้นะคะ เป็นการแสดงออกที่ชัดเจน เพราะเดมิรัลเจ้าตัวเนี่ยวางแผนมาแล้วล่วงหน้าค่ะ ว่าจะทำหากเขาทำคะแนนได้ ซึ่งเจ้าตัวก็กล่าวนะคะว่าผมเนี่ยมีความคิดที่จะฉลองประตูอยู่ในใจ ซึ่งผมก็ได้ทำไปแล้ว และได้กล่าวหลังเกมอีกว่าผมภูมิใจมากว่าผมเป็นชาวเติร์ก ดังนั้นหลังจากทำประตูได้ผมรู้สึกว่ามันลึกซึ้ง และผมต้องการทำมัน และผมมีความสุขมากที่ได้ทำสิ่งนี้ ด้านยูฟ่าก็ได้มีการเปิดการสอบสวนตามมาตรา สามสิบเอ็ด วรรคสี่ เรื่องระเบียบวินัยของยูฟ่าค่ะเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของเมริห์เดมิรัล นักเตะของสหพันธ์ฟุตบอลตุรกี และหากพบว่ามีความผิด เขาอาจจะถูกปรับหรือแบนในเกมนัดถัดไป ที่ตุรกีจะพบกับเนเธอร์แลนด์ ในรอบก่อนรองชนะเลิศในคืนวันเสาร์ที่จะถึงนี้ค่ะ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนนะคะ